สวัสดีครับแฟนเพจชัยภูมิบ้านเมียทุกท่านนะครับ เช้านี้แอดมินก็จะพาดูบรรยากาศท้องทุ่งของชัยภูมิบ้านเราหน้าบ้านลาดใหญ่นะครับผม เขียวขจีทีเดียวเข้าสู่ฤดูฝน นี่ครับตอนนี้ก็พามาดูที่ประตูระบายน้ำบ้านโนนว่านไพรหรือท่าเอียดนะครับ ฝนตกในช่วงนี้ก็ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มเยอะขึ้นพอสมควร น่าจะมีน้ำใช้กัน สำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ปีนี้อย่างเพียงพอนะครับ นี่บรรยากาศท้องทุ่ง บ้านเรานะครับ ตอนนี้นะครับที่ท่าเอียดก็จะมีอาคารโรงสูบน้ำนะครับ ตรงนี้ กับเครื่องสูบน้ำนะครับ สามารถสูบน้ำจากอ่างเก็บน้ำตรงนี้ไว้ใช้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านท้าย ประตูระบายน้ำนะครับ เขาเรียกว่าอะไรประตูระบายน้ำหรือด้านหลังนี่แหละครับ ด้านหลัง ตรงนี้คือลำน้ำก่ำนะครับ ตอนนี้จะไหลมาจากบ้านโนนว่านไพร บ้านโนนก้านตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะไหลไปไหนต่อ ส่วนตรงที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นห้วยหินลาดนะครับ ไหลมาจากโน่นแหละครับ บ้านลาดน้อย เนี่ยครับบรรยากาศ จริงๆถ้าแสงมันดีกว่านี้มันก็จะสวยกว่านี้นะครับ แต่อันนี้คือมันย้อนแสงไปหน่อย นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีบรรยากาศวิถีชีวิตชุมชนปั่นจักรยานไปทุ่งนาบ้าง ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนาอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วทำให้ แฟนเพจที่อยู่ต่างจังหวัดคิดถึงบ้านคิดถึงผู้เฒ่าผู้แก่ก็ อย่าลืมโทรหาท่านด้วยนะครับ ถามข่าวถามคราวกันบ้างว่าเป็นไงบ้าง อีพ่ออีแม่ฝนตกดีบ่นามีบ่นะครับ นี่ครับพามาดูคลองน้ำนะครับ นี้ไหลมาจาก ในหมู่บ้านลาดใหญ่นะครับ เนื่องจากปีนี้ฝนตกดีนะครับโอ้โหน้ำเต็มคลองนะครับ ไหลมานะครับตรงคลอง นี่จะให้ดูบรรยากาศความอุดมสมบูรณ์หน้าฝนนี้ที่บ้านลาดใหญ่นะครับ สำหรับหมู่บ้านไหนที่น้ำแล้งก็ <laughs> มาดูได้นะครับ นี่นะครับทางกลับบ้านนะครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้นะครับแอดมินก็ขอจบการรายงานสถานการณ์เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของแอดมินด้วยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับทุกคน